ต้องพูดด้วยค่ะ
พูดว่ายังไงคะ
หนูชื่อไอล่า
เอาไป
สวัสดีค่ะหนูชื่อไอล่าค่ะ
อู้สวยจังเลย
มาดูดิมันมีขนม
เป็นรูปอะไรเอ่ย
ดูดิเรือดอกไม้
อันนี้รูปดอกไม้
มาดูกันเอ๊ะ
โอ้เดินมาข้างๆจ้ะเดินไปข้างๆค่ะ
ดูดิเรือจ้ะ ตรงนี้คือผีเสื้อเหมือนกันค่ะ
อันนี้เห็นเป็นเสื้อค่ะ
ไปดูที่ให้เฉยๆค่ะ ตรงนี้ก็คือผีเสื้อเหมือนกันค่ะ
อันนี้ก็เป็นผีเสื้อ
นี่ก็คือดอกไม้ค่ะ
นี่คือดอกไม้ค่ะ โอเคค่ะ มันเดินได้เหรอคะลูก เดินได้เหรอล่ะ <laughs> บายบาย อ่ะ ปิดบายบาย
บายบายค่ะ
จุบยัง
หนูจะไปแล้ว